อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงซีบินเตะแมงค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านดุอาก่อนเข้าห้องน้ำติดตามชมได้เลยค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث เป็นไงบ้างคะ หนูอ่านถูกไหมคะ
الله الله أغثنا يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك.
น้ำอยากจะจริง
ไปเลยไปเลยไปเลย عبد بالباب يرتجي الأسمى الأعتاب جد بالجواب مرحبا قد
ขอ
أنت المعروف بالجود مقرد.
ลืมอ่านดุอาเดี๋ยวอ่านดุอาก่อนนะอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลคุบุซิวัลคอบาอิสขอพองานด้วยเท้าซ้ายนะคะ
إني ملهوف أغثني بها الله. أنت الحبيب الأعظم سر الموت.
โอเคค่ะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย